วันนี้ผมมากับผัดไทยแปลกๆนะครับ จากครีเอเตอร์สายหิวนะครับ ผัดไทยนะครับผมมีผักกวางตุ้งนะครับ มีไข่เจียวหั่นเป็นเส้นนะครับหรือว่าซอยนะครับผมมีพริกเผานะครับ มีพริกไทยป่นนะครับผมแล้วก็มะนาวนะครับผม เดี๋ยวเราบีบมะนาวใส่ไปเลยนะครับ ชิมนะครับผมเลยนะครับ หอมพริกไทยนะครับหอมเส้นเดิมนะครับผมแต่แปลกกว่าเดิมนะครับ ก็คือใส่ผักกวางตุ้งนะครับผมใส่ไข่ซอยนะครับผมแล้วก็ใส่ลองชิมดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไง จะมีรสชาติเปรี้ยวของ มะนาว แล้วก็จะมีความเผ็ดของพริกเผานะครับผม เดี๋ยวเราเติมน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ อย่าให้เผ็ดมากนะปลานะครับ เพื่อความเข้มข้นเข้าไป อย่าลืมแก้วน้ำด้วยนะครับ การเผ็ดนะครับคลุกเคล้ากันใหม่ชิมดูใหม่นะครับผมรสชาติเข้ากันนะครับ เผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆ หาเมนูแปลกๆนะครับ มาทานโชว์ให้ดูนะครับ